หลายคนคงสงสัย รถไฟฟ้าดีจริงไหม ยิ่งกระแสปีนี้มีการเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ โฉมใหม่ว้าวมากมาย ทั้งรถสปอร์ต SUV หรือรูปแบบน่ารักน่ารักจากผู้ผลิตฝั่งสหรัฐ ยุโรป และเอเชีย แบรนด์ต่างๆ จัดเต็มกลยุทธ์จุดเด่น ความจุแบตเตอรี่ แรงม้า หรือระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แต่จะรุ่นไหนดีเลือกไม่ถูกจริงๆ ก่อนตัดสินใจซื้อจะดีแค่ไหน ถ้าได้ลองมาสัมผัสประสบการณ์เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า รุ่นใหม่จากแบรนด์ชั้นนำต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย ตามสไตล์ที่ถูกใจ ผ่านแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าครบวงจร เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน EVme เลือกเช่ารถ รุ่น สีที่ถูกใจ จ่ายครั้งเดียวจบ ครอบคลุมประกันภัยชั้นหนึ่งและพรบ พร้อมดูแลตลอดการเดินทาง หมดกังวลปัญหาต่างๆ มีทีมดูแลให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง และส่งรถตรงให้ถึงบ้าน รอรับได้เลย ขับรถถูกใจ ตอบโจทย์เทรนด์อนาคต ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม